กราบสวัสดีไอ้น้องทุกท่านนะครับผม สายๆวันนี้วันอาทิตย์มาให้อาหารปลาอีกนะครับ วันนี้มา หลังจากที่ให้อาหารในคลองใส่ไก่เลยก็มาให้ปลาดุกครับวันนี้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศของกระชังปลาดุกต่อโดยกระชังปลานิลปลาสลิดต่อไปพุ่นครับ ประมาณนี้ครับผม กระชังน้ำนิ่งนะครับผมบ่แม่นน้ำไหลนะครับเด้อ โอ้แดดขนาดเลยพี่น้อง บรรยากาศทงไฮทงหน้าก็คือเก่าครับเก่ากำลังเขียว ใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้ว อ้าวเดี๋ยวให้อาหารปลาดุกก่อนจะกินให้บ่ล่ะ โอ้คือเก่าครับคือเก่าพี่น้อง ตำหดกัน นะครับ เมื่อวานก็เอาขึ้นไป แกงซะสามโต ตักได้สี่โตแต่ว่าเอาสามโต ปล่อยลงไปตัวหนึ่งมัน สีหลายโพด กินบ่หมด ทดลองไปแล้วครับเสาร์ เมื่อวานนี้แกงไปแล้วปลาดุกของผม กินอาหารพันกันอุ้มลุมอุ้มลุมเลย มันอยากตกใจผมอยู่ครับเพราะเมื่อวานนี้ผมตักเอามัน ผมก็เลยระวังโตอยู่ ตามสัญชาตญาณเพิ่น <coughs> ปลาปลาใหญ่ขึ้นพร้อมกันเลยข้างหลัง โอ้น่าชวนดูครับพี่น้องข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งข้างหลังก่อน ตอนนี้ปลาใหญ่ขึ้นครับปลาใหญ่ขึ้น กินอาหารพุ่นนะครับผม พร้อมกันเลยขึ้นเทละสองละสามตัว ครับ โอ้ หัวดำขมุมขมุมพี่น้องพุ่นนะ ขออนุญาตนะครับยกออกจาก ปลาดุกมาให้เบิ่งปลาใหญ่จักหน่อย บางทีมันส่งสิกผม <coughs> คุณน้องครับพี่น้อง อู้ยฝุ่นปลามืออีก ตัวหนึ่งใกล้ๆนี่ตัวหนึ่ง นี่ มาแล้วมาแล้ว เป็นปลาเพาะนะครับพี่น้องบ่เป็นปลาสวายนะครับเด้อ ผมเลี้ยงมาแต่น้อยแล้วครับสองปีสามปีแล้ว รุ่นที่แรกก็เลี้ยงใส่หน้า อู้หิมทางพุทธ ไหลลงไปอยู่สาตักจากสามาขุดสานี่ก็เลยเอามาไว้อยู่สานี่ไกลเฮือนดี อย่ามันเหียครับอย่างเขานิดหน่อยมาแกงเบ็ด อู้นี่ครับนี่พี่น้องนี่ ครับ มวนๆไปครับเบิ่งปลานั่นปลานี่ไปจังบ่จำเจเนาะ อ่าเอาละครับไปกลับมา อยู่ห่วงปลาดุกเขาคือเก่าครับ <coughs> ก็ยังกินอยู่คือเก่า สังเกตเอานะครับถ้ามันอิ่มมันก็สิ ข้อตั้งแล้วเขาก็หยุดนะเขาก็หยุดให้ อ่ามาให้ข้างนอกบัดนี้ครับพี่น้อง ข้างนอกก็ล่อกินอยู่ บ่ไปใส่สุดนี่ก็ได้ ปลาดุกปลาเข็งครับทั้งนั้น <coughs> ปลาใหญ่ขึ้นขนาดได้ปลาใหญ่อ้อ มาเบิ่งแม่ปลาใหญ่
โอ้นี่ก็หกเนาะ
เกี่ยวน่าจะไปใส่เกี่ยวที่แรกว่างไว้อยู่ในหันโต๊ะนั่นบ่
มันจะถ่ายรูปอันเจ้าของก็มันจะไว้กับยายของแคปไปเอง
<laughs> ถ่ายรถจะเป็นยัง แค่ไปเขาก็บ่ได้หยังดอก
โยจะเขาเอาไปอัน ไปเปลี่ยนอันชื่อ เฟซบุ๊ก ไปชื่อข่อยแล้วก็เอารูปข่อย บันไลเลยนะ
อืม เขาตรวจสอบได้เดี๋ยวช่องเขาที่ก๊อปเขาเขาก็โดนลงโทษเอง เกิดเหตุการณ์นะครับ เพื่อนผมแฟนผมโดน แฮ็กรูปภาพ จาก เฟซบุ๊ก นะครับ จากผู้ไม่หวังดีนะครับไปใส่ช่องตัวเอง เอาโปรฟงโปรไฟล์ นะครับเอาภาพเขาไปทำโปรไฟล์ตัวเอง เอาภาพกิจกรรมต่างๆของเขาไปลงเป็น เฟซบุ๊ก ตัวเองนะครับรู้จักชื่อด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้ว่าจะ เดินทางไปแจ้งความสักหน่อย
อ่าตัวนี้จะ
นะครับ
รอดแล้วล่ะเนาะ
ฮะ ตัวใด
กล้วยนี่
เออ <coughs> ขึ้นแล้ว เอาดินมาถมขุดดินมาทางนอกมาถมมันอยากเป็นดินดาก
มันขึ้นแล้ว
จะถ่ายปลาใด จะเอาปลาดุกหรือปลาอะไร
อ่าไปถ่ายละครไปแล้ว
มา มาถ่ายปลานิ่นนี่ดิหลายๆ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับของเราช่องเรียวๆทำเองนะครับทำเองมาโดยตลอด สี่ห้า ปีแล้ว ไม่เคยไปก๊อปใครนะครับไม่เคยไปขโมยซีนใครเลย แต่พวกเราโดนอยู่ครับตอนนี้ ขอบคุณครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับพวกเรา ขอบคุณครับสวัสดีครับ